สวัสดีค่ะจีนอาฒยา ฐิติกุลนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ถ้าให้ดูรวมๆจีนว่าน่าจะเหล็กกับ wedge ที่ไม่ดีค่ะ แต่ว่ายังดีที่แบบเก้าหลุมหลังกลับมาได้ เพราะว่าพัตต์ดีค่ะเก้าหลุมหลัง แต่ว่าวันนี้ก็น่าจะไปซ่อมเหล็กกับ wedge นิดนึงค่ะชิปด้วย ถ้าเห็นในไลฟ์สดนะคะ <laughs> ก็จะมีชิปด้วยที่แบบไม่ค่อยเก็บไม่ค่อยได้เท่าไหร่เมื่อพลาดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สำหรับพรุ่งนี้คิดว่าน่าจะเล่น game plan เดิมแหละ แต่ว่าอย่างที่บอกเน้น wedge นิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่ามันยังทำไปได้อีก ถ้าจีนยัง ตี wedge ให้คมกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันยังเปิดโอกาสให้จีนได้พัตต์เบอร์ดี้มากกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ฝากแฟนๆกอล์ฟชาวไทยนะคะ เชียร์จีน แล้วก็ นักกอล์ฟหญิงชายทุกคนนะคะที่ อยู่ในการแข่งขันนี้ก็อีก 2 วัน ขอให้จบอีก 2 วัน แล้วก็ แมตช์อื่นๆด้วยนะคะ ค่ะก็สำหรับแมตช์นี้นะคะ ก็สถานการณ์ไม่ปกติ แต่ว่าก็เนี่ยอย่างที่ได้ยินข่าวมาก็คือว่าวันนี้เป็นวันที่คัดลายแล้วคือคนที่ตกรอบอาจจะต้องตรวจโควิดต่อ แล้วคนที่เข้าไปก็วันสุดท้ายเสร็จก็ยังตรวจโควิดอีก ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ดีค่ะ พวกเราทุกคนก็พยายามป้องกันให้เยอะที่สุดอย่างจีนก็พกแมสตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาตีกอล์ฟอาจจะร้อนนิดนึงที่ไม่ได้ใส่เพราะว่ามันร้อนจริงๆ แต่ว่าพอเวลาเราไม่ได้ตีกอล์ฟหรือเราอยู่ในคลับเฮาส์เราใส่กันตลอดแล้วก็ล้างมือเจลแอลกอฮอล์ค่ะทางทัวร์นาเมนต์ให้พกตลอดอยู่แล้วค่ะ ก็ดีค่ะก็ตามนั้นขอให้ทุกคนระวังตัวด้วยนะคะ ก็ใส่แมสกันบ่อยๆล้างมือกันบ่อยๆค่ะ